ตอนนี้นะคะหนิง หนิงกับลูกหนิงนะคะหนีบผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้หนิงก็คือจะมา จะมาตัดตรงปลายนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะ จะใส่น้ำยาโกรกเข้าไปอีกทีค่ะ Hồi nãy là bây giờ mình kẹp gút rồi nha mọi người ơi. Giờ mình cắt tóc chút xíu. Cắt tóc chút xíu là mình dập thuốc nha. ผมจะมีโวลุ่มมากนะคะ สวยเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราตัดทรงผมแบบนี้นะคะ ก็ จะมีสไตล์ผมนิดนึงนะ ก็จะเอาคน เรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีไล่ layer ค่ะ ไล่ ไล่ layer สูงๆนิดนึง ผม ตรงนี้นะคะ จะทุยๆแบบนี้เนาะ ก็ทรงผมนี้ก็คือมันเหมือนแบบว่า wolf cut wolf nhiều ก็คือเอา wolf เยอะๆนะคะ เอา layer เกาๆนิดนึงสูงๆค่ะ เล่นตรงไปนิดนึงนะคะ ก็ดีใจนะ ฝนใกล้จะตกแล้วค่ะ ที่ประเทศเวียดนามนะคะ ไม่รู้ทางไทยฝนตกไหมเนาะ ซอยผมแบบนี้นะ ก็เอาผลงานค่ะ ตอนนี้นะคะ หนิงทำผม หนิงก็ขอลูกค้านะคะ ว่าคุณลูกค้าเขายอมให้หนิงทำวิดีโอไหมนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าค่ะเขายอมก็ก็จะดีใจมาก ก็บางคนเขาก็ไม่ยอมนะคะ ก็ขออนุญาตลูกค้าค่ะ ขอบคุณคุณพี่มากๆเลย